ครับคลิปนี้ก็จะแบ่งปันนะครับการโอนเหรียญนะครับจากกระเป๋าหนึ่งไปสู่กระเป๋าหนึ่งของ MetaMask นะครับเดี๋ยวผมจะทำการให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ขอหมายเลขกระเป๋านะครับของปลายทางที่เราจะโอนให้เขานะครับเขาส่งหมายเลขมาให้เราแล้ว เราควรจะให้เขาแคปหน้ากระเป๋าให้เราดูด้วยนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบนะครับ เพื่อจะตรวจสอบ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เพิ่ม BUSD แต่ผมบอกเขาเพิ่มแล้วครับ ตรวจสอบอะไรบ้างครับ ตรวจสอบในเรื่องของ BNB ตรงนี้ครับ BNB Smart Chain ตรงนี้นะครับ ต้องเป็น BNB นะครับ เป็น chain อื่นไม่ได้นะครับ และเราก็จะตรวจสอบเลขกระเป๋าตรงนี้ได้ว่า B70D เนี่ยตรงกันไหมครับ B70D นี้ต้องตรงกันครับ ถ้าเลขกระเป๋านี้ผิดจะยุ่งเลยนะครับ จะตามไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องขอมาดูและตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคัดลอกตรงนี้ได้เลยครับ คัดลอกนะครับ เลขกระเป๋าตรงนี้ครับพอคัดลอกติดมือปุ๊บ เราก็ไปทำการโอนกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปโอนได้เลยครับ ก็ไปสู่เปิดแอปพลิเคชันกระเป๋า MetaMask ของผมเอง ที่จะโอนไปให้ปลายทางนะครับ รอนิดครับ ตอนนี้แอปพลิเคชันก็รู้สึกของ MetaMask ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ช้าเหมือนเมื่อก่อนครับตอนนี้ค่อนข้างจะเร็วครับ รอสักครู่นะครับกำลังมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอเค อันนี้ก็จะโอน BUSD นะครับจำนวน 100 เหรียญไปให้ปลายทางนะครับ ผมก็แตะตรงนี้เลยครับ แตะ BUSD ครับ พอแตะปุ๊บนะครับ ถ้าเรากด receive นะครับ คือเรารับครับ แต่ถ้าเราจะส่งออกเราต้องกด send ครับ ลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้นนะ เราจะส่งออกนะครับ เราจะโอนออกครับ นะครับ กด send ครับ เสร็จแล้วก็เอาเลขที่เราคัดลอกเมื่อกี้วางตรงนี้ครับ to นะครับ ช่อง to ตรงนี้ครับ แตะค้างครับ แตะค้างแล้วก็วางครับนะครับทำการวางได้เลยครับ แล้วก็นะครับเรายังตรวจไม่ได้ครับเพราะยังไม่เห็นครับ กด next ได้เลยครับ กด next นะครับพอกด next ปุ๊บเราต้องการโอนเท่าไหร่ครับ พิมพ์ไปครับ ผมต้องการโอน100ผมก็พิมพ์ไป100ครับ อันนี้พิมพ์ผิดนะครับ100นะครับ100ก็กด next ต่อได้เลยครับ กด next นะครับพอกด next ปุ๊บนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีค่าธรรมเนียมค่าอะไรก่อนที่จะ send นะครับ เห็นไหมครับ ก่อนที่เราจะกด send ตรงนี้เราตรวจก่อนครับ6 7เอ้ยไม่ใช่ B 70D ถูกต้องครับ เราก็นะครับทำการกด send ได้เลยครับ กด send ได้เลยนะครับ ตรงนี้แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ BNB ผมลืมบอกไปครับเนี่ยกำลังโอนแล้วครับเนี่ยครับ send เรียบร้อยแล้วครับ100เหรียญไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับเรา back กลับไปดูก็ได้ครับว่าเหรียญหายไหมครับ กด back กลับลูกศรครับ เห็นไหมครับเหรียญได้หายไปแล้วครับ100เหรียญไปแล้วครับ แต่แล้วเราอย่าลืมนะครับ เราในฐานะผู้โอนเราต้องมี BNB ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ติดกระเป๋าไว้ตลอดนะครับ ไว้ทำธุรกรรมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นการโอนเหรียญ BUSD จากกระเป๋าหนึ่งไปสู่อีกหนึ่งกระเป๋าหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ